นี่คือตลาดดงระแนงนะครับ ตำบลกุดโดน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้คือประเภทหอยเนาะ แม่นหอยหยังล่ะนี่ หอยปังบ่ หอยนา หอยนาบ่ โอ้ เสียงก็บ่เอาติ เอาบักหอยปัง บักหอยโขงนะครับเด้อ หอยตลาดดงระแนง เอาพี่น้องจะกินบักหอยเด้อ ตลาดดงระแนงให้มานี่ละนะครับ ตำบลกุดโดน ทางไปห้วยเม็กนี่ละ โอ้ อันนี้ปลาไหลบ่นี่ เอาเห็ดตับเต่าก็มีเด้อ เห็ดตับเต่า เขียดก็มี เอาจานละ 100 บาท บักหอยนี่ขายจั่งใดล่ะ บักหอยนี่ โลละ 100 บาทเด้อครับเด้อ บักหอยปังบ่ครับนี่ หอยปังเด้อครับ หายาก แนวหายากเด้อนี่เด้อ หอยปัง เอา หอยขม หอยหยังนี่แหละ เอา ตลาดดงระแนงนี่บ่อึดนะครับ พี่น้องมาได้กินเลยเด้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อครับ เอาแต่ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาเนาะ ถึง 5 โมงเย็นมากินเลยเด้อ เอา โอ้ นะครับ ผู้เสียง <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับ